คอกพิทชิดทรงสวัสดิ์ร้อยเอ็ดศูนย์บริการตัวแทนจำหน่ายยางคุณภาพบริดจสโตนไฟสโตนที่ได้มาตรฐานแห่งเดียวในจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อที่ทันสมัยบริการตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจำหน่ายยางบริดจสโตนไฟสโตนล้อแม็กโช้คอัพยินดีรับบัตรเครดิตทุกชนิดคอกพิทชิดทรงสวัสดิ์ร้อยเอ็ดตั้งอยู่ที่ถนนสายร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์หน้าห้างบิ๊กซีร้อยเอ็ดโปรโมชั่นเหนือเมฆเฉพาะที่คอกพิทร้อยเอ็ดผ่อนยางเหนือเมฆ 0% นานสูงสุด 12 เดือนคอกพิทชิดทรงสวัสดิ์ร้อยเอ็ดโทร 043-516-088-9 เรื่องรถเรื่องยางเชื่อใจคอกพิท
อิ่มอก ฤดูร้อนน้ำกระชอน อกร่องทอง หวานหอมไม่เป็นรองแกล้มข้าวเหนียวกรุ่นละไม เครื่องครบจะหาไหน ต้องสั่งเพิ่มอีกถ้วยหนึ่ง
ไอศกรีมข้าวเหนียวมะม่วงอกร่องทองที่สเวนเซ่นส์
อิ่มอร่อยได้แล้ววันนี้ที่สเวนเซ่นสาขาเนวด้าร้อยเอ็ดและสเวนเซ่นสาขาบิ๊กซีร้อยเอ็ด
เอราวัณแรงบันดาลใจใหม่ที่ผสานวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ให้สอดคล้องกับธรรมชาติที่ร่มรื่นและเรียบง่ายกับบ้านหรู4แบบ4สไตล์ ดีไซน์ที่คำนวณทุกตารางนิ้วให้ลงตัวงดงามทันสมัยอย่างมีระดับบนทำเลทอง ใช้วัสดุในการก่อสร้างที่มีคุณภาพได้มาตรฐานจาก SCG ทุกพื้นที่คือคำตอบของคุณจัดสรรได้อย่างครบครัน เอราวัณบ้านคุณภาพที่คำนวณทุกอย่างให้ลงตัวกับการใช้ชีวิตในแบบของคุณสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084 404 9588 และ 081 873 7380
จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า จะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า
มาถึงช่วงเบรกที่2นี้นะฮะก็ต้องมาลุยกันในครัวแต่ในครัวเราไม่ไปนะฮะเราออกมาด้านนอกดีกว่าบรรยากาศดีกว่านะครับแล้วตอนนี้ต้องอยู่กับพี่แจ๋วนะฮะที่เป็นแบบว่าแม่ครัวในร้านชานไม้นั่นเองนะพี่แจ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แจ๋ว ทำเป็นแม่ครัวนี้มานานยังฮะ
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้วนะฮะก็ที่ว่าอยู่ประจำที่ร้านชานไม้นี่เลย
ค่ะ
นะฮะเมนูทำโชว์คือเมนู
ปลานิลยำตะไคร้ค่ะ
นี่คือปลานิลนะครับปลานิลสดๆเราเลี้ยงเองป่ะที่ร้าน
ค่ะ ซื้อมาค่ะ
ซื้อมาเหรอแต่ผมเห็นมีสาด้านหลังเนี่ยนะฮะมีปลาเต็มเลยนึกว่าเอามาจากสาด้านหลังอ๋อนะฮะแล้วก็จะมีส่วนผสมคือตะไคร้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ตะไคร้
หอม
หอมต้นหอมผักชีค่ะสะระแหน่
แล้วก็ต้นหอมอือฮึ ครับอันนี้คือน้ำยำที่ทางร้านทำมาเอง
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัว
ไอ้
พริกไอเนี่ยนะพริกเผาเอางี้เริ่มเลยดีกว่าเพราะแต่หนึ่งเราก็ทอดปลามาเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาใช่ไหมนะครับลงมือเลย
พริกเผาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกคือเราเอาอะไรใส่ลงไปก่อน
เอาน้ำยำใส่ค่ะ
น้ำยำเรียบร้อยนะพอเราปรุงมาแล้วเราก็จะใส่พริกเผา
แล้วค่ะ ใส่พริกเผาค่ะ
แล้วก็มาคนให้มันเข้ากัน
ค่ะ
จริงๆเมนูนี้ทำไม่ยากเนาะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่ว่าสูตรน้ำยำเนี่ยฮะใครจะทำแบบไหนเท่านั้นเองทีนี้ถ้าอยากมาชิมว่าทางร้านชานไม้เนี่ยทำยังไงก็ต้องมากินที่นี่ถึงจะได้รู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้มันเข้ากันละเอียดละเอียด
คนค่ะคนให้เข้ากัน
ครับ แล้วคราวนี้มันกลิ่นยังไงเมื่อกี้กลิ่นของน้ำจิ้มที่ทำมาแล้วกับ ใส่น้ำพริกเผาได้กลิ่นแบบหนึ่ง
ค่ะ
อะไรอีก ต้องเอาผักลงไปคลุกด้วยไหมฮะ
ค่ะลงไปคลุกก่อน ผักนะ
เอาเลยต้นเทลงหมดเลยนะ
ค่ะ
โอ้ พี่แจ๋วสีน่าทานมากหอมด้วยคือเมนูนี้จะเป็นรสอะไรหวานๆเผ็ดๆหรือยังไง
ค่ะหวาน
เป็น
หวานนิดนึงไม่ค่อยเผ็ด
หวานนิดนึง ไม่ค่อยเผ็ดนะฮะแต่สีมันคือสีน้ำพริกเผาไงมัน
ไม่ค่ะ สีน้ำพริกเผาค่ะ
หั่นให้ต่อ
เสร็จแล้วก็ปลาใส่
เอาปลาใส่
ค่ะ
อันนี้คือปลาทั้งตัวใช่ไหมครับแต่เราหั่นเป็นชิ้นพอคำให้กับแบบเวลาลูกค้าทานจะได้ไม่ยุ่งยาก
ค่ะปลาทั้งตัว ค่ะ
อ๋อฮะ อันนี้ก็คลุก
คลุกให้เข้ากันค่ะ
คือก็ ง่ายดีนะ อันนี้ปลาเราใช้ปลาประมาณตัวกี่กรัมนี่เป็นขีด
ประมาณ7 ขีดค่ะ
ประมาณ7 ขีด
ค่ะ7-8 ขีด
คือจะเป็นไซส์มาตรฐานที่ร้านขายแบบนี้เลยนะ
ได้ ค่ะ ค่ะ คลุกให้เข้ากัน
อาจจะคลุกยากนิดนึง
ค่ะเพราะมัน
เพราะว่าปลาตัวใหญ่
ปลามตัวใหญ่
แล้วก็ตักวางเลยฮะ
ตักวาง
ปลานิลเราทอดกรอบจนกระดูกสามารถแบบว่าเคี้ยวได้เลยปะ
ค่ะ
เคี้ยวได้เลยใช่ไหม เพราะเมื่อกี้แอบเข้าไปดูในครัวตอนที่พี่เจ๋าเขาทอดปลาอยู่ ทอดนาน เนี่ยวางเป็นวางให้เป็นตัวปลาอีก คือถ้าใครบอกว่าไปเจอปลาช่อนลุยสวนปลาตัวไหนลุยสวนมานะฮะก็ลองมาลองชิมปลานิลลุยสวนที่นี่บ้าง คนทำอยู่ตรงนี้ <laughs> สีสันน่าโซยมาก อันนี้จานหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่เจ๋า
ประมาณ200ค่ะ
ประมาณ200ใช่ไหมครับ
ค่ะตัว แล้วแต่ขนาดตัวใหญ่200
อ๋อแล้วแต่ขนาดด้วยแต่ก็คือเราใช้
เล็กลงก็
ประมาณ
170
170ก็แล้วแต่ขีดที่เราปลาที่เขาเราเอามาได้งั้นว่างั้นเถอะ
ค่ะ
แล้วก็นี่เลยโรยด้วยสะระแหน่
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะดูหน้าตากันชัดๆนี่เลยดูหน้าตากันชัดๆนะครับเมนูนี้ชื่อว่า
ปลานิลยำตะไคร้ค่ะ
ปลานิลยำตะไคร้นะครับดูไปเหมือนปลานิลลุยสวนแต่ไม่ใช่แต่เป็นปลานิลยำตะไคร้จานขนาดนี้เลยนะฮะที่ร้านชานไม้นั่นเองเดี๋ยวเป็นว่าในช่วงหน้าเนี่ยเราไปคุยกับบอส พี่สุเจ้าของร้านกันดีกว่านะฮะว่าที่นี่มีเมนูอะไรที่วางอยู่บนโต๊ะเพียบรอเราอยู่แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ๋วมากนะครับนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันต่อครับ
คอกพิทชิดทรงสวัสดิ์ร้อยเอ็ดศูนย์บริการตัวแทนจำหน่ายยางคุณภาพบริดสโตนไฟสโตนที่ได้มาตรฐานแห่งเดียวในจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อที่ทันสมัยบริการตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจำหน่ายยางบริดสโตนไฟสโตนล้อแม็กโช้คอัพยินดีรับบัตรเครดิตทุกชนิดคอกพิทชิดทรงสวัสดิ์ร้อยเอ็ดตั้งอยู่ที่ถนนสายร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์หน้าห้างบิ๊กซีร้อยเอ็ดโปรโมชั่นเหนือเมฆเฉพาะที่คอกพิทร้อยเอ็ดผ่อนยางเหนือเมฆ 0% นานสูงสุด 12 เดือนคอกพิทชิดทรงสวัสดิ์ร้อยเอ็ดโทร 043-516-088-9 เรื่องรถเรื่องยางเชื่อใจคอกพิท
Show me how you do.
อิ่มอก ฤดูร้อนน้ำกระชอน อกร่องทองหวานหอมไม่เป็นรองแกล้มข้าวเหนียวกรุ่นละไม เครื่องครบ จะหาไหน ต้องสั่งเพิ่มอีกถ้วยหนึ่ง
ไอศครีมข้าวเหนียวมะม่วงอกร่องทองที่สเวนเซ่นส์
อิ่มอร่อยได้แล้ววันนี้ที่สเวนเซ่นสาขาเนวด้าร้อยเอ็ดและสเวนเซ่นสาขาบิ๊กซีร้อยเอ็ด
เอราวัณแรงบันดาลใจใหม่ที่ผสานวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ให้สอดคล้องกับธรรมชาติที่ร่มรื่นและเรียบง่ายกับบ้านหรู4แบบ4สไตล์ ดีไซน์ที่คำนวณทุกตารางนิ้วให้ลงตัวงดงามทันสมัยอย่างมีระดับบนทำเลทอง ใช้วัสดุในการก่อสร้างที่มีคุณภาพได้มาตรฐานจาก SCG ทุกพื้นที่คือคำตอบของคุณจัดสรรได้อย่างครบครัน เอราวัณบ้านคุณภาพที่คำนวณทุกอย่างให้ลงตัวกับการใช้ชีวิตในแบบของคุณ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084 404 9588 และ 081 873 7380